บทสูตรขวัญดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ นะจะมาบอกกล่าว ให้กับผู้ที่สนใจ โดยเฉพาะ อาพราหมณ์สูตรขวัญ ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์สูตรขวัญหน้าใหม่หรือว่าหน้าเก่าก็ดี นะครับ ดังคำที่ได้กล่าวขึ้น ในเบื้องต้นบอกว่าบทสูตรขวัญ ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนั้นก็ น่าจะเป็นจริงเนื่องจากว่า ถ้าหากว่าเราไปงานไหนไปสูตรขวัญแล้ว เราเลือกใช้บทสูตรที่ตรงกับ เป้าหมาย ตรงกับบุคคล ตรงกับงาน ก็จะทำให้ผู้ที่มาร่วมงานหรือว่าผู้ที่ได้รับการสูตรขวัญนั้น นะรู้สึกประทับใจ นะ รู้สึกว่ามันใช่นะ รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวของตนเองนะ เพราะฉะนั้นมันก็น่าฟัง นะ ดังเช่นที่เราไป งานไหนก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ ถ้าใครคนไหนเขา คุยเรื่องของเรา นะให้ความสนใจเรื่องของเรา เป็นยังไงครับ เราก็รู้สึกดีนะเราก็มีความรู้สึกดีรู้สึกประทับใจ นะรู้สึกมีความพอใจอยากจะคุยด้วยนะ เหมือนกับว่าเป็น เรียกว่าเป็นคนที่มี ส่วนร่วมกันอย่างแท้จริงนะเป็นมิตร กันอย่างแท้จริง นะ ในกรณีที่เราไปสูตรขวัญให้กับบุคคลต่างๆหรืองานต่างๆก็ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเนื้อหาสาระบทสูตรนั้น มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของเขาโดยตรง อ่า เป็นเรื่องราวที่แสดงความยินดี เป็นเรื่องราวที่ให้กำลังใจเขาโดยตรงแล้วแล้วก็ ย่อมเกิดความประทับใจแน่นอน เพราะฉะนั้นบทสูตรขวัญในปัจจุบันนี้ในยุคไอทีในยุค โลกออนไลน์เนี่ยโลกโซเชียลเนี่ย มันก็จะมีความเร็วนะ มีความเร็วมีความเร็วหมายถึงว่า รู้กัน นะ บทสูตรไหน อะไรยังไง มีแบบไหนบ้างนะ ก็ได้ยินได้ฟังกัน นะครับดังเช่น บทสูตรขวัญ ของกระผมนะครับสู่ขวัญออนไลน์หรือว่าสู่ขวัญของ สำนักคุรุเทพบารมีโดยมีกระผมเอกราชบุญอาจ ได้พยายาม เรียบเรียงแต่งเติมขึ้นมาใหม่ๆ เพื่อที่จะตอบโจทย์ ให้กับบุคคลที่เราไปสู่ขวัญหรืองานที่เราไปสู่ขวัญ เดี๋ยวนี้มีหกสิบกว่าบทสูตรนะถือว่ามากมายพอสมควร สามารถที่จะตอบโจทย์หรือสามารถที่จะเอา บทสูตรนี้ไปประยุกต์ไปเทียบเคียงไปพัฒนาได้ นะ ถือว่าเป็นแนวทางเบื้องต้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็เลยเอา บทสูตรต่างๆที่ได้เรียบเรียงเอาไว้ว่ามีแล้วในขณะนี้เนี่ย ให้ท่านที่สนใจได้รู้ได้ฟังกัน เผื่อท่านได้สนใจ นะท่านก็อาจจะได้มา บูชาไปเพื่อนำไปใช้ฝึกฝน นำไปใช้ในงานต่อไป นะ ในขณะนี้แฟ้มสู่ขวัญของผมนั้นมี ทั้งหมดอยู่สี่แฟ้มหรือว่าสี่เล่มด้วยกัน นะ แต่ละเล่มแต่ละเล่มนั้นประมาณหกสิบหน้า หกสิบหน้าขนาด เอ สี่ ของเราที่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีมากมาย ในแต่ละเล่มแต่ละเล่ม อย่างไรก็แล้วแต่ในสี่เล่มนั้นผมก็พยายามที่จะ นำมาเล่าในวันนี้เพื่อให้เกิด ความเข้าใจแบบคร่าวๆว่า มันมีบทสูตรขวัญอะไรบ้างนะ ผมก็เลยนำมาวิเคราะห์นะ แล้วก็จัดกลุ่มให้ ได้ยินได้ฟังกันคร่าวๆนะนำมาเล่าให้ฟัง ในกลุ่มที่หนึ่งนะ ในกลุ่มที่หนึ่งแล้วผมเรียกว่ากลุ่มดั้งเดิมก็แล้วกัน นะครับเป็นบทสูตรที่ดั้งเดิมหรือว่าเป็นบทสูตรในงานต่างๆที่นิยม ในการเชิญพ่อพราหมณ์สู่วัดไปสู่ขวัญนั่นก็คือ อ่าบทสูตรงานแต่งหรือว่าแต่งงานเนี่ยบทสูตรบ่าวสาวเนี่ยนะ แล้วก็บทสูตร ขวัญนาคนะ เนี่ย สองอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่ ยุคสมัยไหนพ่อพราหมณ์ทั้งใหม่ทั้งเก่าก็ต้องมาเรียนรู้ หรือว่ามีโอกาสในการไป สูตรขวัญในสองงานนี้นะ แต่ว่าในบทสูตรที่ผมรวบรวมเอาไว้นี้มีทั้งแบบ แบบ บทแบบโบราณนะดั้งเดิม แล้วก็บท ในการ ที่เรียกว่าเอามาเรียบเรียงใหม่เพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน นะเพราะฉะนั้นก็มีทั้งแบบเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นใหม่เรียบเรียงขึ้นใหม่ นะอย่างเช่นบทสูตรขวัญนาคก็มีอยู่หลายเวอร์ชั่นนะ บทสูตรขวัญแต่งงานก็มีหลายเวอร์ชั่นนะ อันนี้ก็ ต้อง เอาไปแล้วก็พิจารณา ว่าบทไหนที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษ เราก็เอาไปท่องเอาไปฝึกนะให้มันชำนาญ นะบทสูตรขวัญนาคก็เอาสักบทหนึ่ง ที่ว่ายืนพื้นไว้เลยนะให้มันได้กับปากเลย นะบทสูตรขวัญแต่งงานก็เช่นเดียวกันก็ขอให้นำไปท่องไปจำได้ นะถือว่า ขอให้เรียกว่าอย่า อย่าให้มันลืมนะ สามารถที่จะท่องได้กับปากเลยนะอันนี้เอาสักอย่างละบทนะ อย่างละบทสูตรไว้มันได้นะ อันนี้ก็เรียกว่ากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองคือกลุ่มกลุ่มที่จะไปสู่ที่วัดนะหรือพระนะ อย่างเช่นบทสูตรพระสงฆ์บทสูตร เจริญอายุวัฒนะให้กับครูบาอาจารย์ ตามวัดต่างๆหรือบทสูตร ในการฉลองพัดยศ ฉลองพระครูอะไรทำนองนี้ นะก็จะเป็นการรวบรวมเอาไว้เพื่อเอาไปใช้ในงาน ที่มีพิธีกรรมทางวัดนะครับ ต่อไปกลุ่มที่สาม กลุ่มที่ไปสูตรในหมู่บ้านในชุมชน นะครับ เช่นบทสูตรขวัญให้กับ ผู้ใหญ่บ้านใหม่นะ แต่ผู้ใหญ่บ้านได้ผู้ใหญ่บ้านใหม่อยากจะสูตรขวัญให้กำลังใจก็เอาไปสูตร นะในขณะเดียวกันก็มีเกษียณด้วยนะถึงเวลาเกษียณก็มีบทสูตรขวัญเกษียณ ถ้าได้นายกอบตใหม่นายกเทศบาลใหม่ก็มีบทสูตร นะ เมื่อเกษียณก็มีบทเกษียณ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทสูตรที่ เน้นลงไปที่ในหมู่บ้านในชุมชน นะครับ ในกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มทำงาน หรือกลุ่มที่รับราชการงานราชการทั้งหลาย นะ ยกตัวอย่างเช่นบทสูตรขวัญครูบรรจุใหม่ หรือบทสูตรขวัญบทสูตรขวัญข้าราชการใหม่ บทสูตรขวัญตำรวจใหม่นายสิบใหม่พยาบาลใหม่ ข้าราชการโยกย้ายนะ จาก แห่งเดิมไปแห่งใหม่หรือโยกย้ายขึ้นไปดำรงตำแหน่งใหม่อะไรประมาณนี้ นะนอกจากนั้นแล้วก็มี ข้าราชการเกษียณนะ นะนับตั้งแต่ภารโรงก็ว่าได้นะ นะนับตั้งแต่ภารโรงถึง ผู้ว่านะก็อยู่ในในกลุ่มที่สี่นี่นะครับ ต่อไปกลุ่มที่ห้ากลุ่มเฉพาะกิจนะเช่น เวลามีการเลี้ยงรุ่นนะ เลี้ยงรุ่นมสามเลี้ยงรุ่นมหกของโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งหรือ กลุ่มที่เขาไปอบรมผบตผบก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนที่เขาอยากจะมา จัดงานเลี้ยงรุ่นกันพบปะสังสรรค์กันก็สามารถที่จะเอาบทสูตรขวัญ เลี้ยงรุ่นนี่ไป ไปสูตรได้นะถ้าเขา เรียนเชิญมานะครับ บทสูตรขวัญ คณะผ้าป่าสามัคคี บทสูตรขวัญผู้ที่มาทอดกฐิน นะ หรือว่าบทสูตรขวัญในการต้อนรับเจ้านายทั้งหลาย ที่มาเยี่ยมมาเยือน องค์กรหน่วยงานหรือชุมชนต่างๆก็สามารถใช้ เฉพาะกิจนี้ได้นะครับ หรือบทสูตรขวัญชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติดนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของเฉพาะกิจนะ กลุ่มที่หกกลุ่มประเพณีนะ มีงานประเพณีเกิดขึ้นในหมู่บ้านในชุมชนเช่น บทสู่ขวัญ กุ้มข้าวใหญ่เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นก็มีบทสูตรขวัญกุ้มข้าวใหญ่ บทสูตรขวัญเข้าขึ้นเล้าบทสูตรขวัญ ขึ้นบ้านใหม่บทสูตรขวัญผู้สูงอายุในวันผู้สูงอายุ ทางอบตทางเทศบาลจัดงานผู้สูงอายุขึ้นเนี่ยอยากจะมีบทสูตรขวัญอยากจะสู่ขวัญให้กับผู้สูงอายุก็มีบท ให้แล้วนะครับ ต่อไปกลุ่มที่เจ็ดกลุ่มเป้าหมายทางโรงเรียน นะ ก็อย่างเช่นบทสูตรขวัญนักเรียนจบชั้นป หก จบชั้นม สาม จบชั้นม หก นอกจากนั้นแล้วเปิดเทอมใหม่เปิดโรงเรียนใหม่ นะอยากจะสู่ขวัญให้กำลังใจ ลูกๆนักเรียนก็มีบทสูตรขวัญปฐมนักเรียนใหม่ก็มี หรือว่ารับนักศึกษาใหม่ ต้อนรับน้องใหม่ นะอย่างนี้ก็ มีแล้วนะครับบทอย่างนี้ บทครูเกษียณนะ ภารโรงเกษียณผอ.ย้ายนะผอ.โรงเรียน ย้ายจาก ที่เก่าไปที่ใหม่นะ คณะกรรมการ การศึกษาของโรงเรียนทางโรงเรียนอยากจะ เชิญเราไป เป็นพราหมณ์สูตรขวัญให้เราก็เอามีบท นะผอ.ย้ายก็มีนะนี่แบบนี้เป็นต้น แล้วก็กลุ่มที่แปดก็คือกลุ่มอื่นๆนะครับ เช่นกลุ่มที่ เราสูตรขวัญ ให้กับเจ้าของวันเกิด หรือว่าอาจจะเรียกว่าเจริญอายุวัฒนะของคนทั่วไปก็ได้ ผมได้แต่งบทสูตรเอาไว้นะ โดยมีบทเช่น หากเขาเกิดวัน อาทิตย์อย่างนี้ เมื่อเราทราบว่าท่านเกิดวันอาทิตย์จะเจ้าของงานเกิดวันอาทิตย์เราก็ เอาบทสูตรนะเจริญอายุวัฒนะ ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นไปใช้ นะ ถ้าเกิดวันจันทร์วันอังคารพุธนะก็เอาจันทร์อังคารพุธไปใช้ นะครับมันมีเป็นแต่ละวันแต่ละวันอยู่ วันพุธนั้นเพิ่มวันพุธกลางคืนด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีบทเจริญอายุวัฒนะ ที่ เป็นบทพื้นฐานมาจาก วันเกิดนี่ก็รวมแล้วนี่ เจ็ดวันบวกอีกหนึ่งวันคือวันพุธกลางคืนก็เป็นอีกแปดบทด้วยกัน นะครับอันนี้ก็มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับเชิญไป สูตรขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ เรียกว่าเป็นงานเจริญอายุวัฒนะเราก็สามารถที่จะหยิบ เอาบทสูตรนี้ไปใช้ได้เลยตามวันที่ท่านเกิดนะครับ แล้วก็บทสูตรขวัญอุบัติเหตุ ทางรถยนต์ นะ อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ ส่วนบุคคลหรือว่ารถยนต์รับจ้างอะไรก็แล้วแต่ เมื่อประสบอุบัติเหตุแล้ว นะครับได้เข้าโรงพยาบาลหลายวัน กลับมา มีชีวิตรอดพูดง่ายๆก็คือมาให้ขวัญกำลังใจมาเรียกเอาขวัญเอิ้นเอาขวัญ นะครับอันนี้ก็มีให้แล้ว นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับวันนี้พูดให้ฟังเพียงคร่าวๆเป็น กลุ่มๆพอพอสังเขป แต่จริงๆแล้วมีรายละเอียดเยอะมากกว่านั้น เพราะว่าบทสูตรนั้นมีทั้งหมดอยู่หกสิบกว่าบทสูตร นะครับแล้วก็จะมีการแต่งเติมไปเรื่อย นะล่าสุดแม้กระทั่ง บทสูตรขวัญให้กับนักเรียน เด็ก อนุบาลนะ เด็กศูนย์เด็กเล็กนะ เรียกว่าสังกัดอบต.บ้างสังกัดทางวัดบ้างนะ อยากจะมีโมเมนต์ในการ สูตรขวัญให้ ผมก็จัดเตรียมให้แล้วนะครับมีมีให้แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเฉพาะเฉพาะเฉพาะ นะ ตอนนี้ก็มีทยอยเข้ามาเรื่อย นะครับในเรื่องที่จะอยากจะได้บทพิเศษ หรือว่าบทเฉพาะ ในงานแต่ละสถานที่แต่ละชุมชนก็ ได้โทรเข้ามาให้ผมนั้นได้ ลองเรียบเรียงให้นะครับ ก็แต่งเติมเพิ่มเติมมาเรื่อย สรุปแล้วก็คือว่าจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เราก็ทราบแนวโน้มนะครับว่า บทสูตรขวัญนั้นมันมันจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะจดจำให้ได้หมดทุก ทุกบทสูตรนะย่อมย่อมเป็นไปได้ยากมากๆเลย นะครับเป็นไปได้ยากมากๆ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็เราสามารถที่จะสูตรได้ถ้าหากว่าเรามีคู่มืออยู่ตรงหน้า นะ แต่ว่าการที่มีคู่มืออยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยก็ใช่ว่าจะ สูตรได้ ได้น่าฟัง ถ้าหากว่าเราไม่ฝึกทำนองให้ดี นะ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องกลับมา มาฝึกนะ มาเรียนรู้กันให้มันถูกต้องตามหลักการ คำว่าเรียนรู้ตามหลักการก็คือว่าเราจะต้องมา ให้ความสำคัญกับการฝึกทำนอง ถ้าเราฝึกทำนองบทสูตรขวัญได้ถูกต้องอย่างแม่นยำอย่างขึ้นใจแล้วเนี่ย เวลาเราไปเจอบทสูตรขวัญใหม่ๆอยู่ตรงหน้า มันก็ย่อมสามารถที่จะ สูตรได้ ฟังแล้วเกิดความไพเราะเพราะพริ้งได้ นะ ฟังแล้วมันก็รู้สึกว่ามันใช่มันมันไม่อึดอัด นะ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่า เราฝึกทำนองได้แล้ว ช่ำชองแล้วเนี่ย เวลาเราสูตรบทใหม่ๆต่อหน้าเนี่ย มันก็จะไม่ติดขัด เนี่ยคือว่ามันสามารถที่จะไล่ไปได้ ทำนองของเราจะมันจะพาไปเอง นะ มันก็จะเหมือนกับเรา เราชำนาญ นะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำนองเนี่ย นะครับ คนที่ไม่ได้ทำนองเวลาไปเจอบทใหม่ๆมันก็เหมือนคนอ่านหนังสือไม่ออกนี่แหละ นะครับ มันไม่เหมือนกับการอ่านหนังสือธรรมดาด้วยซ้ำไปเพราะว่าการบทบทสูตรฝันมันเป็นเรื่องของเรื่องราวของการใช้ใช้เสียง นะประกอบทำนองให้มันเกิดความไพเราะเพราะพริ้ง นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาทำหน้าที่ในการใช้เสียงให้ผู้คนได้ฟังเนี่ย ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะเพราะฉะนั้น คนที่เขาจะฟังเราต่อเนื่องได้นี่ก็แสดงว่าเราเนี่ยจะต้อง ออกเสียงหรือว่าสูตรฝันได้อย่างน่าฟัง อย่างน่าสนใจ นะพร้อมกับบทสูตรของเราที่มันน่าสนใจเป็นบทสูตรที่ เรียกว่าเหมาะสมกับงานสอดคล้องกับงาน เป็นบทสูตรที่ เป็นเรื่องเล่าเรื่องราวชีวิตของบุคคลนั้นๆงานนั้นๆนะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าได้ฟังแล้วได้ได้อรรถรสนะ ได้ทั้งความ เพลิดความเพลิน ได้ทั้งคติสอนใจ ได้ความภาคภูมิใจ นะ เพราะฉะนั้นมันก็ก็จะอยู่ ในบทสูตรในบรรยากาศ นะที่เราทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบทสูตรก็ดี ทำนองสู่ขวัญที่น่าฟังก็ดี เสียงที่เราได้ฝึกมาแล้วก็ดีพลังเสียงของเราที่ฝึกมาแล้วก็ดี นะครับมันจะต้อง เรียกว่ารวมกันแล้วมันต้องดีนะ เวลา ปรากฏออกมา ต่อสายหูสายตามันถึงจะประทับใจ นะ เพราะฉะนั้นก็ขอ ฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่เป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญทั้งหลาย นะครับเมื่อเราได้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ตรงจุดนี้ นะเราก็ควรที่จะพัฒนา ตนเองให้มีความพร้อมนะ ทั้งในเรื่องของทำนอง ทั้งในด้านองค์ความรู้ พร้อมทั้งคู่มือสู่ขวัญต่างๆดังที่กล่าวมานะครับถ้าหากว่าเราได้มีความพร้อมแล้วเราก็จะเกิดความมั่นใจ แล้วสิ่งที่เราได้ถ่ายทอด นะ ใน ภารกิจในบทบาทหน้าที่ของการสู่ขวัญนั้นมันก็จะได้รับประโยชน์สูงสุด นะครับมันก็จะเรียกว่ามันมันน่าติดตามน่าฟัง นะครับ จะเป็นความ ประทับใจ นะ ของผู้คนทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้สำหรับพ่อพราหมณ์ที่ มีส่วน รับผิดชอบโดยตรงในจุดนี้นะครับเราก็ควรที่จะมาพัฒนาดังที่ได้กล่าวมานะครับ ก็ ฟังแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แล้วแล้วก็ โปรดกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่อยากจะเรียนสูตรขวัญนะก็โทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง นะครับ เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ